เปิดชีวิตล่าสุดวินธาวิน อดีตพระเอกไร้คนจ้างหลังจากย้อนกล่าวลงการใช้ชีวิตแบบคนธรรมดา ยังต้องจำกัดไหม อดีตพระเอกวินธาวินที่น้องนาวินตานั่นเองที่หายหน้าหายตาจากวงการทำตามความฝันที่หาหายหน้าหายตาไปนานแล้วสำหรับอดีตพระเอกวินนาวินนาวิน เยาวลกูลหรือว่าน้องชายสุดหล่อของวินาวีนั่นเองนาวิตา เยาวสพลกูลหรือว่าก่อนหน้านี้หนุ่มนาวินนั้นมีผลงานการแสดงหลากหลายเรื่องในเรื่องช่องเจ็ดซึ่งก็เป็นพระเอกคู่ขวัญใจกับสาวขวัญมณีอุสามณีและสำหรับพระเอกอดีตพระเอกและวินนาวินนั้นเราแจ้งเกิดในละครเรื่องบักเล็กที่ดินสู่ดาวนั่นเองตอนนั้นที่ห่างหายจากหน้าไปแล้วแต่วงการบันเทิงที่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่มีความสามารถและก็ฝากผลงานเอาไว้ให้ผู้ชมได้ชมไว้อย่างมากมายสำหรับวินนาวินเยาวลพูนนั่นเองน้องชายสุดหล่อของนาวินตานั่นเองเยาวลพูนแม้แต่ตอนนี้จะหายหน้าหายตาไปจากจอแก้วความหล่อของวินนานั้นก็ได้ไม่ลดน้อยลงเลยค่ะแถมอดีตยังเป็นคู่จิ้มกับสาวขวัญมณีอีกด้วยอีกด้วยผลงานถึงเรื่องแรกสุดท้ายฝากไว้กับคือเรื่องที่พระเอกก่อนจะหายจากหน้าวงการบันเทิงและไปที่สุดเขาก็ไปเปิดใจในรายการการแฉถึงวินาทีที่ว่าตัดสินใจผันตัวเองไปเป็นพนักงานทางวิเคราะห์ศัลยกรรมว่าและผมก็ผมเลยจุดนั้นเลยนะคะและถ้าจะน้อยใจคือผมก็อยู่ไม่ได้ผมก็ไม่รู้สึกน้อยใจนะแต่อยู่กับตัวเองเราถ้าเราไม่คิดกันดูแลละครของเขาก็ไม่ไม่ไหวละครเราก็มันขึ้นและว่าเราจะคิดอย่างไรสัญญาหมดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม น่าจะแก่แก้แล้วแต่แก่แล้วก็ไม่มีคนดูเราแล้วแต่เวลาที่ผ่านมาผมก็ไม่ได้อวดว่าวุ่นวายว่าแต่โอกาสเขาก็เข้ามาสิ่งที่เราต้องการที่สุดบ้างมันก็มาใช้ช่วงเวลาที่เราไม่ต้องการเราก็ต้องพร้อมที่จะเผชิญกับมันเมื่อนั้นเราก็มาล่าสุดก็หนุ่มวินนั้นก็ในที่สุดในก็ผันตัวมาเป็นพนักงานทางด้านศัลยกรรมที่โรงงานเกตปรุงที่ดีที่จังหวัดราชสีมานั่นเองโดยย้ายจากกรุงเทพมาอยู่ที่นี่เลยและเวลาว่างๆก็จะเป็นครูสอนดำน้ำด้วย